วัสดีครับเหล่าแฟนคลับวันพีชทุกๆท่านเลยนะครับในวันนี้เนี่ยเราก็จะมาพูดถึงหัวข้อเกี่ยวกับทางด้านแช็กกี้นะครับที่ต้องบอกว่าความสวยของเขาเนี่ยก็ทำพิษให้กับตัวเขาซะแล้วเพราะว่าในตอนล่าสุดเรารู้กันดีใช่ไหมว่าแช็กกี้เนี่ยถูกจับตัวไปเป็นรางวัลใหญ่ในการแข่งขันที่ก็อดวัลเล่และการจับตัวไปของแช็กกี้ในครั้งนี้เนี่ยมันก็พ่วงมาด้วยการต่อสู้หลายอย่างเลยนะครับแต่เดี๋ยวจะเป็นไงเนี่ยเดี๋ยวเราไปพูดคุยกันเนาะก็ก่อนอื่นเลยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็ถ้ากดแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มกันได้เลยซึ่งต้องบอกก่อนนะครับว่าในตอนนี้เราจะขอพูดแค่ประเด็นของแช็กกี้เนาะส่วนประเด็นอื่นๆเกี่ยวกับการต่อสู้ระหว่างล็อกและก็โรเจอร์เนี่ยมันเกิดขึ้นมาได้ยังไงตรงนี้ผมขอทำเป็นคลิปแยกกันละกันในวันนี้จะเน้นแต่เรื่องของแช็กกี้เลยนะครับก็อย่างที่ทุกคนรู้กันดีว่าแช็กกี้เองเนี่ยคือเขาเป็นดุจดั่งสมบัติอันล้ำค่าของเกาะโจรสลัดฮาจิโนสึใช่ไหมเรียกได้ว่าตอนที่ยังไม่ได้มาอยู่ฮาจิโนสึเนี่ยก็มีความฮอตฮิตอยู่แล้วนะครับแต่พอมาอยู่เนี่ยก็ถือว่าเป็นความฮอตที่ต้องบอกว่าใครมาร้านเขาเนี่ยต้องรอระยะเวลาเป็นเดือนเลยนะกว่าจะได้เจอแช็กกี้ใช่ปะแต่ในบทล่าสุดเนี่ยคือแช็กกี้ถูกลักพาตัวไปซึ่งในตอนแรกเราไม่รู้ใช่ไหมว่าใครลักพาตัวไปแต่ในตอนนี้รู้แล้วนะครับนั่นก็คือหวังจือหรือว่าโอโชคุนั่นเองนะครับคือเขาได้ฆ่าดอนมารอนนะครับแล้วก็ได้มีการลักพาตัวแช็กกี้ออกไปใช่ไหมแต่คนในฮาจิโนสึเนี่ยไม่รู้นะว่าเรื่องนี้มันเกิดขึ้นมาได้ยังไงนะครับและข่าวของแช็กกี้เนี่ยก็ต้องบอกว่ากระจายไปทั่วโลกจนถึงขั้นแม้แต่เศรษฐกิจโลกเนี่ยก็ยังหยุดชะงักเลยนะครับมันเลยทำให้ทางด้านหวังจื้อเองเนี่ยเขาก็แบบว่าตื่นเต้นมากเนาะที่ได้อ่านข่าวนี้นะครับส่วนกอริโอซ่าเนี่ยแช็กกี้ก็เป็นเหมือนน้องสาวของเขาอยู่แล้วก็เป็นห่วงจนร้องไห้เลยนะครับและโรเจอร์เองเนี่ยก็ได้อ่านข่าวนี้ด้วยนะครับถึงขั้นฉีกหนังสือพิมพ์ทิ้งเลยเนาะแล้วก็เป็นห่วงเขามากๆนะครับรวมถึงเลลี่ด้วยที่เป็นห่วงแช็กกี้ใช่ป่ะโรเจอร์นี่คือแบบว่างงเลยว่ามันเกิดขึ้นมาได้ยังไงและใครเป็นคนลักพาตัวแช็กกี้ไปและการที่แช็กกี้เนี่ยไปเป็นหนึ่งในรางวัลใหญ่ของเกมล่าชนพื้นเมืองที่ก็อดวัลเล่ใช่ไหมมันก็นำพาซึ่งหลายๆอย่างที่เกิดขึ้นในวันนั้นนะครับในเรื่องแรกเลยคือมันนำพาถึงการที่ทำให้แม่ของแชงหรือว่าแชมล็อกเนี่ยโดนกาลิงโจมตีนั่นเองนะครับก็จริงอยู่ว่าแม่ของแชงหรือว่าแชมล็อกเนี่ยก็เป็นเมียกาลิงอะเนาะแล้วก็พยายามที่จะบอกกาลิงว่ามาอยู่ด้วยกันซะที่นี่ไหมแต่กาลิงเนี่ยปฏิเสธไปแล้วบอกว่าไอ้เกาะก็อดวัลเล่เนี่ยกำลังจะหายไปแล้วแล้วก็ชักดาบฟันเลยนะครับอย่างที่ผมได้วิเคราะห์ไปในคลิปก่อนหน้านี้ว่ากาลิงเนี่ยมันต้องการแค่ตัวเด็ก2คนนี้เพราะว่าตำแหน่งแม่ของแชงแล้วก็แชมล็อกเนี่ยมันถูกวางตัวไว้แล้วนะครับก็คือเขาได้บอกไว้เลยว่าภรรยาที่เหมาะสมกับสถานะของเขาเนี่ยได้ถูกตัดสินเอาไว้แล้วและอันที่จริงเนี่ยกาลิงก็ได้สั่งให้จับตัวเธอไว้และตัวของเธอคนนั้นเนี่ยจะเป็นภรรยาของเขาหากเขาชนะการประลองครั้งนี้นั่นเองนะครับนั่นก็คือตัวของแช็กกี้นั่นเองเราก็จะได้เห็นในตอนที่ 1096 นะครับเราถึงว่าทำไมกาลิงเนี่ยทำไมมันดูเอาจริงเอาจังจังนะครับกับการแข่งขันในครั้งนี้เนาะไล่ฆ่าชนพื้นเมืองจนแบบว่าได้คะแนน 10,000 แต้มอย่างรวดเร็วอ่ะคือแบบไม่รีรอแล้วก็ไม่มัวชักช้าไม่เสียเวลาแม้แต่วินาทีเดียวและเป้าหมายของเขาเนี่ยก็คือกระต่ายที่มีแต้มสูงใช่ไหมซึ่งกระต่ายที่มีแต้มสูงเนี่ยเราก็จะพูดคุยกันด้วยนะครับในคลิปต่อไปนั่นเองก็คือคลิปล็อกในการต่อสู้โรเจอร์แหละเรามีเหตุผลของเราอยู่เนาะเดี๋ยวค่อยไปฟังในคลิปนั้นกันละกันแต่จะแตกต่างจากพี่ท่านอื่นที่ได้มีการวิเคราะห์ไปแล้วเกี่ยวกับทำไมล็อกถึงไปสู้กับกราฟแล้วก็ทางด้านโรเจอร์ได้ใช่ไหมซึ่งตรงนี้เดี๋ยวเราค่อยว่ากันก็แล้วกันเรากลับมาในประเด็นของแช็กกี้ก่อนนะก่อนที่จะหลุดประเด็นนะครับไม่ใช่แค่การลิงนะครับที่สนใจในตัวแช็กกี้แล้วก็หวังที่จะได้ตัวไปเนาะเพราะว่ามันยังมีพวกเหล่ามังกรฟ้าที่สนใจในตัวเธออีกนะครับเพราะว่าทางด้านตัวของแช็กกี้เองเนี่ยคือออกมาในชุดของชนเผ่าคูจาแล้วก็ดูสะอาดสะอาดและดูสวยมากๆอ่ะและมีการบอกจากพิธีกรในงานนั้นด้วยว่าถ้าใครเป็นผู้ชนะเนี่ยก็จะเป็นผู้ตัดสินว่าจะให้เธอไปเป็นภรรยาหรือว่าทาสของพวกเขาก็ได้นะครับพวกเหล่ามังกรฟ้าเนี่ยต่างชื่นชมแล้วก็ตื่นเต้นกันมากนะครับเราจะได้เห็นทั้งกาลิงแล้วก็ซัมเมอร์ในวัยหนุ่มนะครับแล้วก็กุนโกะด้วยเนาะที่ในเวลานั้นเนี่ยผมยังยาวอยู่นะครับอยู่ท่ามกลางภาคีอัศวินเทพนะครับแล้วก็ยังมีผู้หญิงสวมหมวกเบเล่นะครับและปืนไรเฟิลนะครับที่มาจากตระกูลแมนเมเยอร์อยู่ด้วยนะครับที่เราเห็นเขาในฉากย้อนอดีตของคูมาแหละเนาะยืนข้างๆกุนโกะเลยแล้วก็พวกเผ่ามังกรฟ้าเนี่ยมันก็ได้พูดกันไปว่าสุดยอดไปเลยนะซัมเมอร์สวยอะไรอย่างนี้เนี่ยอย่าลืมเอาไปฝากให้กับตระกูลแชปเพิร์ดด้วยนะซึ่งซัมเมอร์เองเนี่ยเขาก็บอกว่าอย่ามาพูดเล่นนะถ้าฉันชนะเนี่ยเธอจะมาเป็นทาสของฉันนะครับส่วนกาลิงเองเนี่ยคือในเวลานี้เขาได้ยืนยันเจตนารมณ์ชัดเจนเลยว่าเธอเนี่ยจะต้องมาเป็นภรรยาของฉันซึ่งหมายถึงชาคุยาคุใช่ไหมดังนั้นเนี่ยคือห้ามมายุ่งกับเธอแม้แต่ในความฝันเลยนะซัมเมอร์กาลิงนี่คือห่วงแหนมากนะครับแล้วก็ผู้หญิงที่มาจากตระกูลแมนเมเยอร์นะครับเขาได้บอกว่ากุนโกะตอนนี้เรามีเธอแล้วเราอาจจะได้ถ้วยรางวัลในสงคราม clan นี้ก็ได้นะครับนี่ก็คือบุคคลที่เป็นชนชั้นสูงที่มี reaction นะครับต่อทางด้านชาคุยาคุใช่ไหมซึ่งแน่นอนนะครับว่าในภายหลังเนี่ยถึงแม้ว่าสถานการณ์มันจะเกิดขึ้นแบบมารุมมาตุ้มเลยนะครับมีทั้งทหารเรือกราฟเนี่ยมาร่วมด้วยแล้วก็รวมถึงโรเจอร์ล็อกมาร่วมในสถานการณ์ครั้งนี้ด้วยใช่ไหมแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยก็ได้มีการประกาศชัยชนะอยู่ดีนั่นก็คือกาลิงเนี่ยเขาเป็นผู้ชัยชนะในการแข่งขันครั้งนี้นะครับแต่อย่างที่เราเห็นว่าชาคุยาคุเนี่ยไม่ได้ไปเป็นเมียของกาลิงนะครับซึ่งตรงนี้ก็น่าจะอธิบายในส่วนของข้อที่ 2 นั่นก็คือการที่ทำให้โรเจอร์มาที่ก็อดวัลเล่นั่นเองนะครับคือต้องบอกง่ายๆว่าถ้าชาคุยาคุไม่ถูกจับมานะครับยังไงงานนี้ไม่มีโรเจอร์แน่นอนนะครับแต่เนื่องด้วยที่โรเจอร์มาเนี่ยก็คือจะมาช่วยชาคุยาคุแหละเพราะว่าดูแล้วโรเจอร์เนี่ยก็ยังคงแอบมีหวังนะครับในการที่อยากจะได้ชาคุยาคุมาเป็นภรรยาหรือว่ามาเป็นเมียเขาอยู่ดีถึงแม้ว่าจะรู้ว่าแช็กกี้เนี่ยชอบเลลี่ใช่ไหมและในเวลาเดียวกันเนี่ยเลลี่ก็เป็นห่วงแช็กกี้ด้วยนะครับมันเลยซึ่งนำมาในการมาของทางด้านกลุ่มโจรสลัดโรเจอร์ใช่ไหมแล้วก็การที่ได้แช็กกี้มานี้เนี่ยมันก็นำมากลุ่มโจรสลัดล็อกเหมือนกันแต่กลุ่มโจรสลัดล็อกเนี่ยจะมีภารกิจที่ลูกเรือส่วนใหญ่รู้นั่นก็คือไปชิงตัวแช็กกี้กลับมา นะครับส่วนเป้าหมายบางคนเนี่ยมันก็จะแตกต่างออกไปอย่างเช่นตัวของบิ๊กมัมงี้ใช่ไหมก็หวังที่จะมาชิงสมบัติทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ชิงของมีค่าทั้งหมดในงานนี้ไปใช่ป่ะรวมถึงพวกผลปีศาจที่ล้ำค่าในนั้นด้วยนะครับคือเขาได้บอกไคโดไปแล้วแหละว่าในงานนี้อาจจะมีผลปีศาจที่ไคโดน่าจะชอบอยู่ด้วยใช่ไหมส่วนลูกเรือคนอื่นเนี่ยก็น่าจะมีแบบว่าภารกิจเดียวกันนั่นก็คือมาชิงตัวแช็กกี้แหละเนาะแต่ล็อกเนี่ยเขายังมีภารกิจลับอยู่นั่นก็คือการที่เขาจะมาช่วยเหลือครอบครัวเขาด้วยที่เกาะก็อดเวเล่นี้นะครับซึ่งเดี๋ยวเราค่อยไปพูดกันก็แล้วกันเนาะและในตอนย้อนอดีตของคูมะเนี่ยเราก็จะได้เห็นกันดีใช่ไหมว่าทางด้านตัวของหวังจื้อเนี่ยมันไม่ได้มาร่วมในศึกครั้งนี้ด้วยคือเราไม่เห็นมันลงมาพร้อมกับลูกเรือคนอื่นเลยใช่ไหมมันก็น่าจะไม่อยากมาด้วยนะครับเพราะมันเป็นตัวก่อเรื่องใช่ไหมนี่คือประเด็นที่3เลยนะที่เกิดขึ้นจากการที่ไปลักพาตัวแช็กกี้มาใช่ไหมแล้วก็ประเด็นที่4นะครับคือการมาของกราฟนั่นเองนะครับกราฟเองเนี่ยคือจริงๆก็ไม่ได้อยากจะมาสักเท่าไหร่เพราะว่ากราฟเองเคยเตือนไว้แล้วว่าอย่าไปยุ่งอย่าไปยุ่งนะครับเกี่ยวกับสมบัติอันล้ำค่าของฮาจิโนสึใช่ไหมแต่พวกเผ่ามังกรฟ้าเนี่ยก็ดันไปยุ่งมาซะได้นะครับโดยการร่วมมือกับหวังจือเพื่อแลกกับเงินนั่นเองซึ่งขนาดกราฟรู้แล้วนะครับว่ากลุ่มล็อกเนี่ยอาจจะเคลื่อนไหวนะครับในเหตุการณ์ครั้งนี้ด้วยแต่กราฟเนี่ยก็ไม่มาจนกระทั่งคองเนี่ยบอกไปว่าไม่แน่โรเจอร์อาจจะเคลื่อนไหวด้วยนะครับคือกราฟนี่คือหมั่นไส้โรเจอร์มากๆพอรู้ว่าโรเจอร์จะเคลื่อนไหวในงานนี้ด้วยเนี่ยกราฟเองก็เคลื่อนไหวเช่นเดียวกันมันจึงเป็นเหตุผลที่กราฟเนี่ยมาถึงในเหตุการณ์ก็อดวัลเล่นี้นะครับแล้วก็กลายเป็นศึกระหว่างตัวของกราฟโรเจอร์แล้วก็ล็อกนะครับได้สู้กันนั่นเองนะครับก็คือกราฟร่วมมือโรเจอร์แหละเนาะอันนี้คือ4ประเด็นที่มันเกิดขึ้นนะครับจากการที่ไปลักพาตัวแช็กกี้มาใช่ไหมแต่เพื่อนๆสงสัยไหมครับว่าอ่ะแล้วพอสงครามครั้งนี้จบหรือว่าเหตุการณ์ครั้งนี้จบเนี่ยทำไมตัวของกาลิงที่ถูกระบุว่าเป็นผู้ชนะในการแข่งขันครั้งนี้เนี่ยถึงไม่ได้ตัวของแช็กกี้ไปนะครับอย่าลืมนะครับว่าคือคนที่จะมาช่วยแช็กกี้เนี่ยมันไม่ได้มีแค่โรเจอร์นะครับโรเจอร์เนี่ยอาจจะไปสู้กับล็อกร่วมกับกราฟด้วยเหตุผลหนึ่งนะครับผมคือเหตุผลนั้นเนี่ยผมบอกในความคิดผมไว้ก่อนนะว่ามันอาจจะเป็นเหตุผลเกี่ยวกับแชงก็ได้แต่เดี๋ยวเราเนี่ยค่อยมาพูดคุยกันกันละกันอ่ะถ้าล็อกเนี่ยมันไปสู้กับโรเจอร์แล้วก็กราฟแล้วใช่ไหมคนที่ว่างอยู่จะเหลือใครในฝั่งของทางด้านโรเจอร์ก็จะเหลือเลลี่นะครับผมที่ว่างอยู่แล้วก็ฝีมือลองๆไอ้3คนนั้นใช่ไหมส่วนทางด้านล็อกเนี่ยก็จะเหลือเต็มเลยไม่ว่าจะเป็นหนวดขาวชิกินะครับไคโดบิ๊กมัมอะไรเงี้ยคือบิ๊กมัมกับไคโดเนี่ยแทบที่จะไม่ต้องไปยุ่งแล้วเพราะว่าไอ้พวกเนี้ยคือมาเพื่อที่จะหวังผลปีศาจโดยเฉพาะเลยใช่ไหมสำหรับไคโดแล้วก็บิ๊กมัมนะครับก็จะเหลือหนวดขาวแล้วก็ชิกิที่ดูจะตึงๆในฝั่งของล็อกนะครับผมก็เลยมองว่าการช่วยเหลือแช็กกี้เนี่ยน่าจะเป็นฝีมือของเลลี่และมันก็นำมาสู่การที่พวกเขาเนี่ยอยู่ด้วยกันจนถึงปัจจุบันนี้นะครับเพราะว่าเลลี่เองเนี่ยเขาก็รู้แหละเนาะว่าเขาเนี่ยก็ได้รับความรักจากตัวของแช็กกี้ใช่ไหมแต่เขาเองแค่ไม่อยากจะผูกมัดกับใครนะครับมันก็เลยทำให้เขายังแบบว่ากักๆในการเจอแช็กกี้อยู่นะครับแต่พอเหตุการณ์มันมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยมันคงกักไม่ได้แล้วเนาะในการที่จะช่วยเหลือคนที่ ตัวเองเนี่ยก็ไม่ได้ปฏิเสธว่าไม่ได้ชอบหรือว่าไม่ได้แบบว่าสนใจในตัวแช็กกี้นะคือเขาสนใจแหละแต่มันติดตรงที่ว่าเขาไม่อยากผูกมัดกับใครนะครับแต่พอมาถึงตรงนี้มันก็ต้องผูกมัดแล้วใช่ไหมผมก็เลยมองว่าแช็กกี้เนี่ยถูกช่วยเหลือจากเลลี่นะครับแล้วก็พาตัวออกไปนั่นเองมันก็เลยเป็นที่มาที่ทำให้กาลิงที่ถือว่าเป็นผู้ชนะแต่ก็ไม่ได้แช็กกี้ไปครอบครองใช่ไหมและส่วนโรเจอร์ที่ได้ไปสู้กับล็อกแล้วก็ร่วมมือกราฟเนี่ยมันก็เป็นเหตุผลอย่างที่ผมบอกไปว่าเดี๋ยวเราค่อยมาคุยคลิปหน้าแล้วทำไมกาลิงถึงไม่ปกป้องสิ่งที่ตัวเองอยากได้ใช่ไหมก็อย่าลืมนะครับว่าถ้าสู้กันจริงๆในเวลานั้นเนี่ยผมมองว่าทางด้านเลลี่เนี่ยน่าจะมีภาษีที่ดีกว่าใช่ไหมแล้วก็ยังมีกาบันด้วยผมลืมกาบันไปในฝั่งของโรเจอร์ใช่ไหมก็ยังมีตัวตึงอย่างกาบันอีกด้วยนะครับก็อาจจะมาร่วมมือกับเลลี่ในการช่วยเหลือแช็กกี้ก็ได้ใช่ไหมส่วนทางด้านกลุ่มล็อกแทบไม่น่าจะมาเกี่ยวอะไรกับในเรื่องนี้เลยนะครับเพราะแต่ละคนเนี่ยมาด้วยจุดประสงค์ของตัวเองทั้งนั้นเลยเผลอๆกัปตันจอนเนี่ยแม่งมาเพราะว่าอยากได้สมบัติใช่ป่ะเพราะขนาดโรเจอร์มาเนี่ยยังได้สมบัติติดไม้ติดมือไปประมาณหนึ่งเลยนะครับและนี่ก็คือการวิเคราะห์บทสรุปของการที่ไปลักพาตัวแช็กกี้มานะครับต้องใช้คำว่าความสวยเป็นเหตุสังเกตได้เลยนะครับสำหรับตัวของแช็กกี้เนาะแต่ในเรื่องของการวิเคราะห์บทบาทแต่ละคนใน God Valley นะครับเดี๋ยวเราค่อยมาทำคลิปหน้าและกันรวมถึงเหตุผลที่ทำให้ล็อกเนี่ยต้องไปต่อสู้กับโรเจอร์แล้วก็กราฟด้วยนะครับในมุมมองผมนะเดี๋ยวผมค่อยมาว่ากันก็แล้วกันนะครับผมคือตอนนั้นเนี่ยจะอย่างละเอียดเลยและจะรวมถึงในเหตุการณ์ที่เลลี่เนี่ยไปช่วยทางด้านแช็กกี้ด้วยนะครับรอติดตามฟังวิเคราะห์ผมก็แล้วกันในคลิปนั้นเนาะในคลิปนี้เนี่ยคือเน้นไปทางสารตั้งต้นอย่างแช็กกี้ดีกว่าว่าทำให้เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นมาบ้างสำหรับวันนี้เนี่ยมีประมาณเท่านี้เลยถ้าใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็ถ้ามีตรงไหนตกหล่นหรือว่าพูดผิดยังไงเนี่ยขออภัยด้วยก็แล้วกันนะครับแล้วก็ถ้ามีใครอยากติเตือนหรือว่าแนะนำนะครับในสิ่งที่ขาดตกบกพร่องไปก็สามารถเมนเข้ามาได้เลยสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนไปไว้